นตก ฝนตก กินข้าวมากับน้า มาเดินตลาดนัดว่าซั้นฝนตก มันก็บ่ดึกบัดนี้ฝนพี่น้องฝั่งลาวเด้อ เบิ่งดู เอาไทบ้านใส่ เอาไทบ้านใส่ดู กับน้า สวัสดีค่ะ Good evening everyone. Today I come to here with my aunt. สวัสดีแค่พี่น้องพามากินข้าวในเมือง เบิ่ง อ๋อ ปูนี่ล่ะเนาะปูเป็นหยังดอก อืม สวัสดีผู้ใดอิหยังผู้ใดนี่ ชายนิรนามให้หัวใจมาสองดวง ขอบคุณหลายๆค่ะ หมู่หมู่ใน YouTube มา มาแล้วยำ มาพี่น้องมากินยำนำกัน ยำรวมมิตรแซ่บๆ มามา อู้เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องแซ่บๆอืมแต่ YouTube ดีบ่ดีตรงที่ว่าเวลาเราไลฟ์สดมันบ่มี มันมีไฟคือ อั่น Facebook
บ่
อืม
มันมืดบ่
มันจะบ่มืด มาเด้อกินข้าว ขอบคุณหัวใจแล้วก็หัวใจสี่ดวงแล้วผู้ใดเนี่ย ชายนิรนาม ชายนิรนามให้หัวใจมาสี่ดวงแม่นบ่ เป็น เป็นช่องเดียวกันบ่แล้วก็บ้านนำ สวัสดีครับว่าซั่นเพิ่นว่า มันตัวน้อยหลายอ่านบ่เห็น มันตัวน้อย
ทีหลังใส่แว่นตามานำ
สายตาแม่นแต่กี้บ่เป็นนี่อายุมากมาสายตา สวัสดีค่ะซุคนมาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวมากับน้า มาเดินตลาดนัดก็เลยหิวข้าวก็เลยกินข้าวข้าวอร่อยอร่อยข้าวผัดกุ้งกินข้าวแล้วบ่พี่น้องฟังพู้นอยู่เมืองนอกแล้วก็เมืองไทยเนาะทั่วโลกมาเด้อกินข้าวข้าวผัดกุ้ง แล้วก็ยำแซ่บๆเพิ่นร้านเพิ่นสิเป็นประมาณนี้ร้านนี้แซ่บอยู่ในอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเด้อผู้ใดมาก็มาแวะเยี่ยมได้ไปเยี่ยมมาแวะกินข้าวได้ฝนตกได้ใส่ชุดกันบ่ด้วยกินข้าวปานอยู่ร้านเกาหลีพู้นน่ะ
ใส่รุด ใส่ชุด
อืม
ดาว
ไลฟ์สดบ่โดนดอกให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อให้พวกเจ้าอิจฉาอืมข้าวผัดกุ้ง แล้วก็ยำยำแซ่บเลยไหมคะจัดจ้านดีอร่อยชิมชิมอืมกุ้งตัวใหญ่ให้ไลฟ์สดแค่นี้เด้อไปแล้วพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เบิ่งนิดเดียวสิขออนุญาตกินข้าวบัดนี้สิฟ้าวเมือย้านฝนตกแรงอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ